มาขยายพันธุ์เครือหมอน้อยเนาะเป็นหมอน้อยใบมันเนาะคล้ายๆกับหมอน้อยพื้นบ้านของบ้านเฮาเนาะแต่เป็นใบเหลื่อมมันเนาะสามารถปรุงแต่งอาหารคือกันกับหมอน้อยปกติได้เลยเด้อ วิธีการขยายพันธุ์แบบง่ายๆเนาะ ขยายพันธุ์จากเครือนี่เนาะ ยามฝนเป็นเหมาะที่สุดเลยเนาะเพราะว่าเพิ่นจะเลืออยู่ทำพื้นดินเนาะแล้วมันก็จะมี อ่าตุ่มฮากเนาะอยู่ทางด้านลุ่มอะเนาะ สำหรับเครือที่จะมาขยายควรจะเป็นเครือที่อยู่ทางด้านลุ่มเนาะที่อยู่ดินเนาะถ้าเป็นเครือที่อยู่ทางเทิงข้างอะเนาะมันจะบ่มีตุ่มฮากแบบนี้เนาะมันจะมีตุ่มฮากแบบนี้ ตัวนี้มันจะมันจะพาให้ออกฮากไวเนาะ หลังจากนั้นก็จะมาหักเนาะหักครึ่ง หัก เหนือต่ำจากขอบมันเนาะขอบมันจงไว้เผื่อมันออกฮากเนาะ เราจะใส่ตุ้มขี้มะพร้าวนี่เนาะ บ่ต้องตุ้มใหญ่ก็ได้เนาะเพราะว่าอันนี้อาศัยมันออกฮากเราก็ปักลงไปเนาะปักลงไปเราก็จะมัดปากถุงทางด้านเทิง ทางด้านเทิงนี่บ่จำเป็นต้องมัดแน่นหลายเนาะเพราะว่าจะพาให้เครือหันเน่าเนาะแค่มัดให้มันอยู่ก็พอตัวที่แน่นจะเป็นตัวทางลุ่มเนาะเพื่อล็อกบ่ให้ อ่าเครือนี่หลุดออกจากตุ้มขี้มะพร้าวนี่เนาะมัดมัดแน่นๆเลยเด้อตัวนี้ มัดแน่นๆเลยเนาะ มัดแน่นๆ แล้วก็จะ เอามีดตัดเนาะมาตัดทางก้นถุงนี่เนาะเพื่อว่าอย่างเพื่อช่วงนี้มันฤดูฝนเนาะแล้วมันจะระบายน้ำออกและอีกอย่างหนึ่งเวลาฮากเพิ่นออกมาเพิ่นจะ อ่า ไปซอกหาหม่องที่มีอ่าอากาศเนาะ เพิ่นเฮาจะ อานาเครือหนึ่งเนาะเฮาจะเฮ็ดได้หลายอันเนาะเฮาก็จะสามารถพับเฮ็ดเป็นข้อเป็นข้อได้เลยเนาะตัวนี้ก็เฮ็ดได้อยู่ห้าหกอันตอนนี้แม่เสริมเคยเฮ็ด เคยขยายพันธุ์ได้ผลมาแล้วเนาะจังมาอัดเป็นคลิปวิดีโอให้หมู่เพื่อนเบิ่งเนาะ ตัวนี้เฮาผ่านมาได้เดือนหนึ่งแล้วเนาะเฮาปะไว้เดือนหนึ่งแล้วมันก็จะออกฮากมาแบบนี้เนาะ ออกฮากมาแบบนี้มีฮากฝอยแบบนี้มันสามารถตัดได้แล้วเด้อ อันนี้แม่เสริมก็จะมาตัดเครือที่หนึ่งก่อนเนาะเครือทำอิฐหันตัวนี้เคยตัดมาแล้วเนาะ เราก็จะมาตัดเราก็จะมาเบิ่งว่าเครือทำอิฐหันมันออกฮากบ่ถ้ามันบ่ออกฮาก ถ้าเครือที่สองออกฮากให้ถ่าก่อนเนาะคันบ่ตัดแล้วมันก็จะ เครือทำอิฐมันก็จะบ่แตกเนาะอันนี้มันได้แล้วเนาะเราก็จะไปซ้ำ ซ้ำก็อยู่ประมาณเดือนหนึ่งเนาะใบมันแตกเป็นเครือแล้วเราก็สามารถลงปลูกได้เลย หรือว่าผู้ใดอยากเอาไปปลูกเลยก็ได้เด้อแบบนี้ อันนี้เราตัดแล้วเราก็จะจงไว้เนาะจงไว้มีหม่องข้อใบมันนะเนาะจงไว้สักสองสามข้อเด้อคันเราตัดหมดมันจะมุ้ยหม่องปลูกมันปงเนาะอันนี้อยู่ประมาณทิศปลายสองทิศก็จะปง เอาไว้เท่าหน้าเนาะแม่เสริมจะมาอ่าแชร์ประสบการณ์ในการซ้ำเครือหมอน้อยแบบง่ายๆ ให้เบิ่งอีกเนาะขอบใจหลายๆที่รับชมคลิปวิดีโอของมีโฮมฟาร์มแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คลิปวิดีโอของพวกเราด้วยเด้อ ขอบใจ